สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูว่า ดินปลูกที่บ้านของเราท่านได้แต่ไดมา นี่คือบรรยากาศของ อ่า คนในชุมชนนะคะ เขาก็จะกวาดใบไม้ จะมีพนักงานทำความสะอาดค่ะ อ่า ในชุมชนนะคะ กวาดใบไม้กอง กองกองไว้แบบนี้นะ จะมีต้นไม้หลากหลายชนิดนะคะทุกคน อ่า ต้นก้ามปูก็เยอะมากเลยค่ะในโซนนี้ ใบก้ามปูก็เยอะ แต่โซนนี้จะเป็นใบอะไรก็ไม่รู้ ต้นอะไรก็ไม่รู้ ต้นสะเดาหรือเปล่า ก็มีต้นมะขามแบบนี้นะทุกคนนะ เนี่ยเขาก็จะกองกองใบไม้ไว้แบบนี้นะ ถ้ามีคนมา อ่า เอาใบไม้หรือว่าขยะใบไม้ที่เขาปลูกไว้เนี่ย ไอ้ที่เขาทำแบบกองกวาดไว้เนี่ย เอาไปปลูกต้นไม้เนี่ย เขาจะดีใจมากเลยนะ เห็นไหม นี่คือใบไม้ เดี๋ยวเราจะมาเอาดินปลูกนะคะ ที่อยู่ใต้ต้นมะขาม เพราะว่าคุณลุงเขาจะกองไว้ บริเวณโคนต้นแล้วกองไว้ตามจุดต่างๆนะคะ คุณลุงก็บอกว่าให้เรามาเอาไปปลูกได้เลย เพราะว่าเกิดจากใบไม้ที่ทับถมกันนานๆนะคะ ทุกคนเขากวาดกวาดกองไว้ ก็เลยกลายเป็น ดินที่ไม่ได้ใช้นะ ดังนั้นเราก็จะมาช่วยคุณลุงเอาดินออกจากบริเวณที่คุณลุงกองไว้นะคะ เพื่อไปปลูกต้นไม้ คุณลุงที่พูดถึงไม่รู้จักกันนะทุกคนนะ บังเอิญมาเจอกันตอนที่เรามาเอาดินเนี่ยแหละค่ะ คุณลุงบอกว่าเอาไปได้เลย เอาไปได้เลย เอาไปได้เลย เห็นไหมคะทุกคน นอกจากเราจะได้ข้าว เอาไปหุงที่บ้านแบบไม่ต้องซื้อ ได้อาหารนก แล้วก็เมล็ดพันธุ์พืชเอาไปปลูก แบบไม่ต้องซื้อเหมือนกันค่ะ ส่วนใบไม้กลุ่มนี้นะคะ เราคงจะไม่เอาไปแล้วค่ะ เพราะว่าเราไม่มีถุงใส่นะ เราจะมาเอาดินดีกว่า นี่คือดินที่เป็นดินใต้ต้นมะขามนะทุกคนนะ เขาจะกวาดกวาดกวาดไว้แบบนี้ เนี่ยเห็นไหม เนี่ยกวาดกองกองไว้แบบนี้นะคะ ตามจุดต่างๆ กวาดไว้แบบนี้แหละ เราก็มาขุดขุดเอา ก็จะกองกองไว้แบบนี้ อันนี้เราช่วยคนในชุมชนรักษาความสะอาดรักษาสิ่งแวดล้อมนะเนี่ย ปกติลูกก็จะพามาวิ่งออกกำลังกายค่ะทุกคน หลังจากที่ลูกออกกำลังกายเสร็จแม่ก็ได้ดินเต็มถังแล้วก็กลับบ้านประมาณนี้นะ นี่คือภารกิจของเรา ที่เราได้ดินไปปลูกนะ เดี๋ยวจะพาทุกคนดูนะว่าดิน เป็นดินแบบไหน เนี่ยดินแบบเนี้ย เป็นดินที่เขากวาดทับถมกันเฉยๆทุกคน เรารู้สึกว่าเราไปปลูกต้นไม้แล้วงามมาก เพราะว่าเราไม่ได้ซื้อใช่ไหมคะ เราก็เลยคิดไม่ค่อย เยอะเท่าไหร่ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดู ดินปลูก ที่เราใช้ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะคะ แบบนี้แหละค่ะ คือ ที่ดินที่เราได้ไปปลูกต้นไม้ ที่บ้านของเราค่ะ